ตัวเชื่อมลูกขอเป็นสะพานบุญลูกขอเป็นตัวแทนทุกรายชื่อทุกๆรายนามที่มีความศรัทธาต่อองค์พ่อพระราหูที่มีความศรัทธาต่อร่างกายสังขารของหมอปุณวันนี้ทุกคนมาด้วยความทุกข์ทุกคนมาด้วยความหวังทุกคนมาด้วยความศรัทธาขอบารมีองค์พ่อพระราหูเปิดทางเปิดบารมีวันนี้ทุกคนตั้งใจสละเสียเงินเสียเบี้ยเสียอาศีรูปีของตัวเองเพื่อมาถวายของดำและจุดเทียนชัยให้กับองค์พ่อพระราหูด้วยเงิน 88 บาทขอบารมีองค์พ่อพระราหูเงิน 88 บาทนี้ขอให้เป็นตัวเลขแห่งความพลิกผันขอให้เป็นตัวเลขแห่งความมงคลพลิกดวงพลิกชะตาให้กับทุกๆรายชื่อทุกๆรายนามที่อยู่ในมือของข้าพเจ้าหมอปุญญาณบารมีอันหนึ่งอันใดนับตั้งแต่วินาทีนี้ขอบารมีองค์พ่อพระราหูประทานพรพลิกดวงพลิกชะตาให้กับทุกคน รับแต่พลังการเงินมีพลังโชคลาภพลังความมั่งคั่งพลังความร่ำรวยหาผู้ใดที่มีความติดขัดขอบารมีองค์พ่อพระราหูประทานพรให้กับลูกศิษย์ของข้าพเจ้าหมอปุญญาณบารมีทุกรายชื่อทุกๆรายนามด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินเป็นสักขีพยานขอบารมีองค์พ่อพระราหูที่สถิตอยู่ณที่ตรงนี้เมตตาเปิดทางให้ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 8 นะคะมีนาคม 2566 นะคะวันนี้หมอปุณเองก็ขอเป็นตัวแทนนะคะให้กับลูกศิษย์ทุกๆท่านที่มีความศรัทธาในตัวหมอปุณแล้วก็ที่มีความศรัทธาในพลังขององค์พ่อพระราหูวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันของพ่อพระราหูนะคะวันนี้เราได้มาถวายของดำแก่องค์พ่อพระราหูแล้วก็มาจุดเทียนนะคะเทียนพระราหูเพื่อเสริมดวงชะตากันนะคะเขาเรียกว่าความเชื่อความศรัทธาที่เรามีให้กับบารมีองค์พระราหูนั่นหมายถึงเทพเจ้าแห่งความพลิกผันนะคะจากร้ายให้กลายเป็นดีนะคะวันนี้ก็เป็นตัวแทนนะคะได้ทำในหน้าที่แล้วก็ทุกๆรายชื่อนะคะหมอปุณได้อธิษฐานจิตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินแล้วก็ต่อองค์พ่อพระราหูได้อธิษฐานจิตให้กับทุกๆรายชื่อนะคะได้พลิกดวงพลิกชะตาไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็ขอให้แสงเทียนแสงสว่างนี้แล้วก็ของมงคลทั้ง8อย่างนะคะ ส่งผลส่งกลับให้กับทุกๆท่านทุกๆรายชื่อนะคะหากผู้ใดนะคะท่านไหนที่ชีวิตกำลังติดขัดอันใดอยู่นะคะหมอปุณก็ขอส่งพลังในบารมีในเป็นตัวแทนในครูบาอาจารย์ขอเป็นพลังขอเป็นบารมีนะคะในตัวแทนของบารมีองค์พ่อพระราหูนะคะเปิดทางนะคะให้กับทุกท่านนะคะให้กับท่านที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะขอให้ชีวิตคุณมีแสงสว่าง หากท่านไหนที่รอเงินอยู่ขอให้คุณได้เงินอย่างสำเร็จหากท่านไหนที่รองานอยู่ขอให้คุณได้งานอย่างสำเร็จหากท่านไหนมีปัญหาครอบครัวอยู่ก็ขอให้ครอบครัวของคุณพบเจอแสงสว่างหากท่านไหนหวังเรื่องของการเงินโชคลาภบุญก็ขอให้คุณสำเร็จมีโชคมีลาภกันเข้ามา หากสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่คุณกำลังรอคอยอยู่ หากสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่คุณกำลังทุกข์หรือคุณกำลังประสบปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะ ขอบารมีองค์พ่อพระราหูนะคะ ส่งพลังให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะคะ ที่หมอปุณกับหมอฮิมได้ทำปฏิบัติมาเสมอนะคะ ในการบูชาองค์พ่อพระราหูนะคะ เราเชื่อมั่นว่าพ่อพระราหูท่านคือเทพเจ้าแห่งการขจัดเคราะห์ภัยทุกอย่าง เทพเจ้าแห่งการขจัดมนต์ดำคุณไสยทุกอย่าง เทพเจ้าแห่งความพลิกผันพลิกดวงชะตาทุกๆอย่าง วันนี้เราสองคนก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่เราได้เป็นตัวแทนนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ในการทำหน้าที่ในนามของหมอปุณในการจุดเทียนนะคะ เสริมดวงชะตา เปิดแสงสว่างเปิดทางให้กับทุกๆคนนะคะ ที่มีความศรัทธานะคะ วันนี้ก็ทุกๆยอดบุญนะคะ ที่คุณโอนมานะคะ 88 บาท นะคะ เราได้ร่วมกันถวายของดำและจุดเทียนนะคะ ต่อหน้าองค์พ่อพระราหู ส่วนที่เหลือ นะคะ ปุณขออนุโมทนาบุญณตรงนี้ด้วย นะ ทุกท่าน ได้ร่วม นะคะ ส่วนเงินที่เหลือปัจจัยที่เหลือเราได้ เอามานำสร้างเทวาลัย นะคะ เป็นสถานที่ตรงนี้ที่เดี๋ยวต่อไปหมอปุณก็จะมาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อ ทำหน้าที่ในการสืบทอดนะคะ ในการ แก้ไขดวงชะตาให้กับเพื่อนมนุษย์ที่มีบุญสัมพันธ์กัน ทำหน้าที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมอบให้ทำนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ยอดเงินนี้ 88 ถือว่าเป็นเลขตัวเลขที่ดีนะ ตัวเลขแห่งความพลิกผันนะคะ เขาเรียกว่าทำให้คุณมีเงินมีกินมีใช้ไม่มีวันสิ้นสุด วันนี้ก็ฝากนะคะเนาะฝากดูตรงนี้เนาะฝากคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ พบเจอแสงสว่างมีแต่สิ่งดีๆนะคะ เป็นต้นไปเนาะค่ะอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ แล้วก็สุดท้าย
สองเล่ม
ขอฝากนะคะ ขอฝากเรื่องของงานไหว้ครูนะคะ
สามเล่ม
งานไหว้ครูวันที่ 19 มีนาคมนี้นะคะ เขาบอกว่า ศิษย์มีครูย่อมเจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่าลืมนะคะ จุดเดิม อย่าลืมจุดแรกนะคะ จุดแรกเราเข้ามาหาหมอปุณเรามีชีวิตติดขัดยังไงนะคะ ตอนนี้ชีวิตเราดีขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะ บอกว่าอย่าลืมครูบาอาจารย์นะคะ เพราะว่าวันที่ 19 มีนาคมนะคะ จะเป็นวันที่ เราได้กราบไหว้ครูบาอาจารย์ด้วยกันนะคะ ก็คือคุณจะได้พบปู่นะคะ ปู่บรมครู คุณจะได้พบองค์พระแม่ทุกสายยานนะคะ ที่อยู่ในร่างกายสังขารของหมอปุณแล้วในพิธีสำคัญเลย อันนี้สำคัญมาก จะมีการตัดกรรมขอขมากรรมถอนคำสาปแช่งและตัดสินบาทสินบนนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ก็มีพราหมณ์นะคะ พราหมณ์มาจากอีสานเลยนะคะเขาเรียกว่าสายันพญานาคราชนะคะ แล้วก็เรามีการอัญเชิญนะคะ พญานาคด้วยนะคะบวงสรวงพญานาคด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่กำลังดูอยู่ แล้วก็ขอให้ยอดเงินของท่านนะคะ 88 บาทนี้ย้อนกลับไปหาทุกๆคน ขอให้คุณมีเงินมีทรัพย์เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ